วิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมา ขอนำเสนอการ์ตูนโลกความรู้ของตรรกศาสตร์เรื่องประพจน์ วันนี้เรามาดูความหมายของประพจน์กันนะครับ ว่าเป็นอย่างไร เราจะได้เข้าใจกัน เรามาดูในการ์ตูนเรื่องนี้กันเลยนะครับณไร่ดวงดาวสวัสดีครับ ผมจอนเป็นเจ้าของไร่ดวงดาวครับ นายจอนปลูกพืชผลผลิตแต่ผลผลิตกลับเหลือน้อย และเป็นอย่างนี้มาทุกปี โดยไม่รู้สาเหตุ จอนจึงถามคนงานว่าทำไมไร่เราจึงมีผลผลิตน้อย คนงานก็บอกว่า ผมก็ปลูกดีแล้วนะครับ รดน้ำพรวนดินอย่างดีเลย นายว่าปีนี้ฝนจะตกตามฤดูกาลไหมคนงานก็บอกนายจอนว่าผมไม่แน่ใจครับ อาจจะตกหรือไม่ตกก็ได้ ฉันอยากให้ตกนะ เพราะผลผลิตเราจะได้ดีขึ้น หลายวันต่อมาฝนก็ได้ตกตามความต้องการของนายจอนช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิต นายจอนชวนคนงานเก็บเกี่ยวผลผลิตกัน เอ้า เร็ว มาช่วยกันเก็บผลผลิตกันเถอะ ขณะที่นายจอนเก็บผลผลิตได้มองไปเห็นขโมยอยู่ในโพรงหญ้า นายจอนจึงถามว่า ใครน่ะ อยู่ในพงหญ้า ออกมานะ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ โจรขโมยนี่เอง เราว่าแล้วพืชผลเราหายไปไหนหมด นายจรและคนงานช่วยกันขับไล่โจรออกไป ออกไปโจรขี้ขโมย ออกไป ออกไป ออกไปจากไร่ดวงดาวเดี๋ยวนี้ นายจรกับคนงานต่างช่วยกันไล่โจรออกจากไร่ดวงดาว ผลสุดท้ายจรก็ได้รู้ความจริงว่าผลผลิตเหลือน้อยทุกทีเป็นเพราะโจรขโมยนี่เอง เราคิดไม่ผิด นึกว่าจะฝนฟ้าอากาศ ผลสุดท้ายไร่ดวงดาวก็มีผลผลิตที่ปราศจากขโมยและอยู่อย่างมีความสุข ประพจน์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงหรือเท็จกรณีเดียว การ์ตูนเรื่องนี้เป็นทั้งจริงและเท็จก็คือ ความเท็จ ผลผลิตไม่ดีเพราะฝนฟ้าอากาศ ความจริงก็คือผลผลิตไม่ดีเกิดจากโจรขโมยไม่ใช่ฝนฟ้าอากาศ การ์ตูนประพจน์คงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคน พวกเราขอจบการ์ตูนเพียง